อ่ะเริ่มเนาะอ่ะโอเคค่ะ
อาจ้ะ
อ่าวันนี้คู่กันในเรื่องอะไรนะคะ
ค่ะเรื่อง Pluto ค่ะ เป็นยูริอีกหนึ่งเรื่องของ GMMTV
เออยังไงคะเรื่องราวเอาเรื่องราวนิดนึง
เออ ยังไงบ้างเรื่องราวประมาณไหนที่เราพูดได้ครับ
ค่ะก็น้ำตาลนะคะในเรื่องรับบทเป็นไออุ่นกับอบอุ้มเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาเล่นเป็นฝาแฝดซึ่งเอ่อในตัวละครเนี่ยอบอุ้มเนี่ยเขาจะเป็นคนรักของเมทาวี
อ่ะ
ซึ่งคือน้องฟิล์มนะคะ ส่วนไออุ่นเนี่ยก็เป็นพี่สาวของอบอุ้มค่ะ
อืม
ค่ะน้องฟิล์มก็รับบทเป็นเอ่อเมทาวีค่ะ ซึ่งในเรื่องก็ประสบอุบัติเหตุทำให้เกิดการตาบอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โดยที่ไออุ่นเนี่ยก็จะคอยมาไขปริศนา เพราะในเรื่องอบอุ้มก็จะประสบอุบัติเหตุเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะมาไขปริศนาว่าทั้งน้องตัวเองเนี่ยกับเมทาวีเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาทั้งคู่
ครับอืม
กลิ่นดราม่ามามา
เออใช่
มีกลิ่นดราม่าซึ่งสำหรับน้ำตาลกับฟิล์มน้ำตาลคิดว่าน่าจะเป็นงานถนัดของเราสองคน
กเออ
อืม
ซึ่งแต่ว่าความโรแมนติกเนี่ยเราก็ต้องมาช่วยกันอีกทีนึงเพราะว่ามันมันใหม่มากสำหรับเราทั้งคู่
ช่วยกัน
เออบทบทมันดูดราม่าหรือว่ามันเป็นในเชิงทางอะไรประมาณนี้หนักเลยไหมครับ
เป็นโรแมนติกดราม่าเลยค่ะ
เออ
เป็นเป็นช่องนั้นเลยค่ะ
เออยากง่ายยังไงต้องไป acting หรืออะไรเป็นทั้งแฝดนี่แบบเออ
ยาก ยากยากนะคะอย่างน้องฟิล์มยังไงก็ยากอยู่แล้วเพราะว่าเล่นเป็นคนตาบอด
อือฮึ ใช่
ตาบอด
นะคะก็เราไม่เคยตาบอด ส่วนน้ำตาลก็เล่นเป็นฝาแฝดที่คิดว่ายากกว่าฮัวยูค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นฝาแฝดที่พอมีนกับไมค์ค่ะ
อืม
คนหนึงคนหนึง fierce คนหนึงเรียบร้อยมันมันง่ายที่ที่จะเล่นให้แตกต่าง
มัน
แต่ว่าทั้งไออุ่นแล้วก็อบอุ้ม เดี๋ยวต้องมามามา work กันหนักมากๆว่าว่าความแตกต่างของสองคนนี้จะจะคืออะไร
เออ
อ่ะน้องฟิล์มก่อนหนักใจอะไรไหมคะโอ้โหตาบอดด้วยเรื่องนี้เออบท
ถ้าไม่มันไม่เป็นความหนักใจคือว่าจะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดดีกว่า
ค่ะ
อืม
การที่ได้มาเจอกันกับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตัวแม่ทั้งคู่เออเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs>
ก็เรื่องการแสดงน้ำตาลไม่ห่วงเลย
อ๋อ
เพราะว่าน้องฟิล์มเองก็เก่งมากๆแล้วแล้วมันก็เป็นช่องที่ที่เราถนัดแล้วเราเองก็อยากร่วมงานกับน้อง น้องก็อยากร่วมงานกับเราก็รู้สึกว่าพอมันมีพอมันมีมวลแบบเนี้ยมันมันมันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรทิศทางที่ดีที่จะทำให้เรื่องนี้ไปได้ดีค่ะ ก็อยากฝากทุกคนด้วยค่ะ
อืม
อืม
ฝากเนื้อฝาก
กดดันมากแค่ไหนเพราะว่าพอเราเป็นแบบว่าโอ้โหฝีมือทั้งคู่อะไรเงี้ยเออคนเริ่มคาดหวังทุกพอลงปล่อยไปปุ๊บทุกคนบอกว่ารอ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 เออ
บทเออ เออรอดู
ก็รู้สึกว่าจริงๆก็กดดัน คือจริงๆน้ำตาลพูดเลยว่าค่อนข้างคาดหวัง แต่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงไม่สำคัญ คือจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แต่ก็อยากคาดหวังให้ทุกคนอ่ะได้ติดตามมันเหมือนกับว่าเราได้มีโอกาสเอ่อนำความสามารถด้านการแสดงของเราอ่ะมาใช้ในยูริมาใช้ใน แอล จี บี ที คิว พลัส ให้ให้ทุกคนได้เห็น เพราะฉะนั้นก็อยากจะอยากจะให้เปิดใจ
อือฮึ
เปิดใจรับพวกเราเข้าไปอยู่ในอ้อมอกด้วย เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นครั้งแรกที่เราต่างได้มาเล่นคู่กันแบบหญิงๆน้องฟิล์มก็เป็นครั้งแรกน้ำตาลก็เป็นครั้งแรกก็ก็เป็นความยากที่ที่จะทำให้เต็มที่ที่สุด
น้องฟิล์มดูใส่ตาปลื้มที่แบบว่าพี่พูดมา
เออเพิ่ม
น้องชอบเขิน น้องชอบเขิน
ไม่แต่แบบน้องฟิล์มเวลาอยู่กับพี่น้ำตาลอย่างเงี้ยจะ เป็นจะตัวเล็ก
ตัวเล็กมาก
แบบเออมันใช่มันจะรู้สึกตัวเล็กเออ
ใช่คือจริงๆอ่ะคนอาจจะแบบเห็นจาก character ที่ที่น้องที่น้องได้เล่นไปน้องก็จะเห็นว่าน้องอ่ะดูห้าวเลยแต่จริงๆน้องหวานมากคือน้องน้องหวานจนหนูก็รู้สึกว่า
อ่า
ทำไมหัวใจเรามันเต้นแรงมี feel มีแบบเอ้ยทำไมเหมือนแบบแปลก
เออ ตึกตักตึกตัก เออ
เอาแล้ว
คือคือมันมันสนิทกันพอมันได้ร่วมงานกันมันมันมันเขาเรียกว่าเข้าขาอะไรกันอย่างนี้มากขึ้นไหมจ๊ะ
เออแต่มี
ๆใช่ค่ะก็ก็เหมือนแบบพอมาร่วมงานคือพอแววตาน้องอ่ะ เราเห็นว่าน้องเขินเราจริงๆอ่ะมันเลยก็เลยทำให้เรารู้สึกเออหัวใจเราก็เลยตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันวูบวาบวูบวาบเนาะแอร์ที่นี่เย็นไม่เย็นไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันร้อนไปหมดเลยตอนนี้
เออ โอ้ เอออ่ะอย่างนี้ก็เตรียมรับกระแสแบบจิ้นฟินไหมคู่เราแบบว่าเออน่าจะมีแบบ feedback หรืออะไรอย่างเงี้ยที่หลายคนแบบรอติดตามกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
character ชัดกันมากทั้งคู่
อ๋อ
ค่ะ
เออใด
เออ
ก็ก็รอรอรอ feedback จากพี่ๆทุกคนนะคะชอบไม่ชอบตรงไหนสามารถบอกกันได้เลยก็อันไหนที่เราสามารถนำไปพัฒนาได้เราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อ่าอ่ะออนอนฝากหน่อยครับผลงานของเราทั้งคู่ครับ
อ่าให้น้องฟิล์มออนให้น้องฟิล์ม
ๆอ่
ว้
ออนน้อง
า
อ่า
น้องแบบ
ฟี
า
งุยมากน่า
มอนจ้ะ
อ่า
รักมาก
อ่าอ้อนหน่อย
ใช่
อ่ะออน
ก็
จ้า
นุบนิบนุบนิบ
ฝากแม่ๆด้วยนะคะก็จะตั้งใจพัฒตั้งใจ
เออ
ทำการแสดงออกมาให้ดีที่สุดฮะ
น้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้น
เขิน เขินเขิน
ค่ะเขิน
เออ
เออ
เขินก็อยากจะฝากทุกคนนะคะให้คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับยูริหน้าใหม่ทั้งคู่ค่ะก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะฝากพลูโตด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ถามถึงความสวยวันนี้ก่อนโอ้โหวันนี้สวยกันมากเลยทั้ง
เออ
วันนี้ตั้งใจแบบตั้งใจคือเราบอกน้องเลยว่างานแถลงข่าวทุกงานอ่ะเราตั้งใจมากเพราะว่าเราก็อยากให้พี่ๆทุกคนแบบแบบเอ่อจดจำเราในภาพที่จะออกมาทุกครั้งเพราะฉะนั้นชุดเนี้ยหนูก็เลยขอน้องว่าพี่ขอเลือกเป็นชุดนี้ที่จะใส่คู่กันได้ไหมอะไรเงี้ยน้องก็แบบน่ารักมากหนูก็รู้สึกดีใจค่ะ
เขินสะบัดเลย
อ่ะพี่พี่เขาชมหนูมาเยอะแล้วหนูชมพี่เขาบ้างแบบเก็บความเขินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ เออเขินเหรอ ก็สวย สวยอยู่แล้วอ่ะ
สวยสวย
ก็เจอแม่อยู่แล้ว
อ่าโอเค
อ๋อ อ่ะโอเค
อ่ะเราจะได้เราจะได้แบบว่ามีแผนดูอะไรยังไงเมื่อไหร่ไหมคะเออแผนของซีรีส์เรื่องนี้
ขอบคุณ อ่า
อ่อนแผนน่าจะไม่นานมากค่ะเรื่องนี้น่าจะรอไม่นานมากเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะเปิดกล้องประมาณสิ้นปีนี้แล้วค่ะ
โอ้ไวมาก
ใช่ค่ะ ก็
โอเค
อีกเรื่องหนึ่งคือเราเล่นด้วยกันเรื่องพลอยเรื่องอ่าหนังสือรุ่นพลอยแต่ว่าเรื่องนั้นเราตีกันแต่ว่าเรื่องนี้เรารักกันก็ถ้าอยากดูตอนตีกันก็ไปดูที่เรื่องพลอยแต่ถ้าอยากดูเรารักกันก็มาดูที่พลูโตนะ
อ่า
หูโต
คะ
ปรับอารมณ์ไหมเนี่ยคนดูต้องปรับอารมณ์ไหมแฟน
ก็อาจจะก็อาจจะดีด้วยเพราะว่าพอมันเป็นช่องที่ต่างกันนะคะมันก็อาจจะทำให้ความสนุกมันหลากหลายค่ะ
โอเค
ๆขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ฝากด้วยนะ
ะ
ับขอบคุณลูกอินสตาถ่ายรูปเลยจ้า
คะฝากด้วยนะคะ
เออสวยกัน